สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย ตอนนี้นวลพารวยก็อยู่วัดกุดแห่ค่ะ พาพี่น้อง FC มาชมบรรยากาศอยู่วัดกุดแห่ได้ยินว่า ตาปืดเพิ่นฝันดีเมื่อคืนนี่เพิ่นฝันว่าจังไดน้อปะ แม่ นวลพารวยสิพา ไปฟังแนวทางความฝันจากตาปืดค่ะ เชิญไปด้วยกันเด้อค่ะ เชิญไปฟังตาปืด นำกันค่ะ
นี่ไม่ต้องออก88เพราะมีแต่ปลาไง
โอ้ 88
สวัสดีค่ะ ตาปืด
8 กับ 1สวัสดีจ้ะ
ฝันดีใช่ไหมคะเมื่อคืน
ฝันว่าลืมเป๋าตังค์ไว้บ้านไม่ได้เอามา
<laughs>
ครับ ครับนั่นแหละ ฝันว่าเอ๊ะผมลืมเป๋าตังค์ไว้บ้านลืมเอามา
ถ้าตีเป็นตัวเลขก็ตีเป็น88ใช่ไหมตะปืด
81ดีเพราะว่าน้ำไงน้ำฝนไง
โอ้น้ำหนึ่ง18ถึง 88กว่า
แปด
ในฝันนี่ฝนมันตกกระเด็นอยู่เลยนะฝนมันลงปึ๊กปึ๊กปึ๊กที่พื้นกระเด็นขึ้นตึ๊กตึ๊ก
ครับผม
ปลามก็ขึ้นมาเนาะ
อืม
ตามธรรมชาติเราขึ้นไหมปลา ถ้าฝนตกเยอะๆมันขึ้นนะพระอาจารย์
ไม่ ถ้าหน้าฝน ใหม่ๆนี่ขึ้น
แบบเนี้ยในหน้าวัดเนี่ยมันก่อนนะเขาเห็นปลาช่อนนะมันขึ้นมาจากหนองน่ะ
มันจะ
มันจะไปไหนก็ไม่รู้นะแต่มัน
มันจะข้ามไปลงที
เหร่อ
คลองใหญ่
คิดว่ามีน้ำใหม่มาให้มันใช่ไหม เอ๊ะฝันว่าไงอ่ะมันฝันอย่างนี้มันจะเป็นยังไงเนาะอาจจะกอก็ย่อมาจากกินนะ เอ๊ะไม่งงมากเลยเมื่อคืนผมเห็นชัดเจนเลยนะเห็นปลาเนี่ยชัดๆเลย
ปลาดุกใช่ไหมคะตาปืด
อยากเป็นปลาดุกไม่กล้าจับมันกงเงี้ยงมัน
สามตัว
ผมไม่กล้าจับสามตัว ตัวแรกดิ้นมาสองก่อนแล้วไปใจดิ้นมาอีกตัวหนึ่งอีกมันดิ้น
มันขึ้นบก
ปลาดุกขึ้นจากน้ำ
ขึ้นมา มันไม่อยู่เฉยนะพระอาจารย์มันเดินเงี้ยเดินเงี้ย
โอ้มันเดินไป
เดินไปเงี้ย มันเดินไปเงี้ยเนี่ยมันเดิน
มันลอยไป
มันเดินไปเงี้ยเดินไปที่พื้นดินนะ แล้วก็มีน้ำแช่ตัวมันอยู่แฉะ
อ๋อ
เงี้ยเอ๊ะมันออกอะไรวะ
มีสามตัว
แต่ถ้าผมพูดว่าเขาปล่อยวันที่9นี่แล้วเลขมันตรงกันนี่เอากระหน่ำเลยล่ะ
เอ้าปล่อยงวดนี้ปล่อยเลยจะปื้ปล่อยก่อนเลยปล่อยก่อนวันที่9วันที่ 5
ผมปล่อยก่อนไม่ได้เดี๋ยวพระอาจารย์ด่า
<laughs> ไม่ใช่ตีปัญหาไงตีปัญหา
ที่ปัญหาให้หน่อยตาปืด
ตีปัญหาให้ไม่ใช่ปล่อย
ที่ปัญห
ความฝัน
ตีปัญหา
าอะไรไม่รู้เลย
ความฝัน
ปลาดุกนี่ก็8ใช่ไหม
ไม่ใช่จระเข้แขนด้วนบ่
83 183เนาะ
ใช่ไหม183
เอา183
เป็นอย่างนี้บ่มันจะเป็นอย่างนี้บ่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมอาจจะผมไม่ได้เซียนแบบนี้หรอกผมไม่รู้เรื่อง
ครับผม 381ถ้ากลับกัน
เหรอ
ครับผม
อ๋อ ท่าน98 พารวยนี่ชำนาญมากเลยนะ
183
กลับนี่
ชำนาญ
อย่าเอาเลขคูณไปด้วยนะเดี๋ยว
ตีความฝัน
YouTube ปิดนะ
<laughs> ที่ก็ฝันของตะปื๊ดครับผม น้ำก็หนึ่งน้ำฝนหนึ่ง ทีนี้ปลาก็8 ปลาดุกนะไม่ใช่ปลาเกล็ดปลาช่อนนะ
ปลาสามตัว
ปลาดุก
ปลาดุกเป็น8
ปลาสามตัว
ครับ
สามตัวนะฮะ
ปลาดุกก็เป็นแปดตัวมันไม่มีเจ็ดเนาะ
ครับ
ครับผม183
ค่ะ
318 381ทำนองนี้ครับผม นี่ให้พิจารณาวิเคราะห์กันนะครับผม
เอ๊ะแล้วสุภาโดยเห็นเลขอะไรไปทำไมถูกจังเลย73น่ะทำไมถูกเป๊ะเลย
อันนี้ไป ส่องอยู่ที่จอมปลวกค่ะตะปืด
สองเมื่อไหร่แล้ว
เมื่อกี้ค่ะ
เราได้เห็นเลขนี้บอก
ใช่
อุ้ย
ครับผม
ทำไมเป็นเลขนี้อีกวะมันกินไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย
<laughs>
ทีนี้มันจะลงมาเป็นเลขล่างไง
เหรอเอ๊ะแปลกจริงๆ
เมื่อก่อนเป็นเลขบน
ครับ แล้วพระอาจารย์จะชุมกับท่านสำเร็จแล้วบอก หลวงพ่อน้อยมานี่หน่อย
ครับผม
ฝนนี่เป็นหนึ่งเนาะค่ะตะปืด
ไม่รู้เหมือนกันนะฝนอาจจะเป็น
น้ำฝนนี่เป็นหนึ่ง
น้ำฝนเป็นหนึ่ง
สี่
น้ำเป็นหนึ่ง
เนี่ยหลวงพ่อน้อยแต่หนึ่ง
ปลาเป็นแปดเนาะค่ะมาสามตัวเนาะค่ะเนาะ
มีพระองค์หนึ่งไปทำใบสุทธิแล้วปรากฏว่าเขาจะให้ตอนเย็นวันเนี้ย
ถ้าปลาดุกสามตัวก็
ก็ทำให้ตอนค่ำๆแล้วแกไม่ยอมกลับมาให้ผมกลับมาคนเดียว
ถ้าจะตีตาปืดก็เอาเก้าใส่93 98
แกไม่ยอมกลับ
ค่ะ
เลข
ตา
มาจา
สองตัว
ปืดเป็นหยังเป็นเก้าบ่
กวัดพระแท่นแกให้ผมกลับมาคนเดียวเนี่ย
ตะปืดเป็นเก้าป่ะพ่อ
เป็นเก้า
แล้วจะให้ผมไปรับแกอีกอ่ะ
เพราะว่าคนอายุ
แล้วทำไมไม่มา
เก้า
ไม่รู้แกไม่มา
ถ้าคนหนุ่มยังไง
บอกอาจารย์เลย
แกก็จะให้ไปรับอีกตอนเย็นนู่นอ่ะ
ครับผม
ค่ะ
ว่าไงท่านตีเอาเองเด้อ
ครับขอบคุณครับผม
น้องสุว่าเอาเองเด้อน้องสุเด้อผมไม่รู้เรื่องหรอกพวกเนี้ย
ท่านผู้ชม
ค่ะ
นี่เมื่อก่อนนี่นะ
ซึ่ง
ตะ
ตอนออก479นะผมเห็นว่าเทวดาเอาเลขมาวางหน้าประตูออกเป๊ะเลยอะ
นั่น
เอากลับขึ้นมาอีก
ค่ะ
แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะถูกหรือเปล่าตอนนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นเลขอะไร แต่เห็นแบบนั้นจริงๆเมื่อคืนเนี่ยฝันเห็นแบบเนี้ย เนี่ยมันวิ่งไปนะปลาไม่อยู่กับที่นะมันอย่างเงี้ย
อืม
อย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้
ปลามันวิ่งอยู่อย่างเดียว
ไปมันไปอย่างเงี้ยเนี่ยแท
มันวิ่งคู่กันไปเลยบ่ตะปืด
ก ไม่สองตัวอยู่ตรงนี้อีกตัวอยู่นู้น
โอ
มั้นแทกไปครับมันแทกเขาเรียกว่าแทกใช่ไหมภาษาไทยอ่ะ ปลามันแทกไปติ๊ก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 บนดินอ่ะ
อ้าวเพิ่มอีกแยกกันก็หนึ่งสอง
มันไปบนดิน ฮะ
12บ่
1 2
มันแยกกันตัวหนึ่งตัวนู้นตัว
812 812บ่
812 812 813โอเค
ครับเอาเลย
โอเคลง
เดี๋ยวดูก่อนว่า81 อะไร
แล้ว FC ตีตัวได้นั่นก็ค่
ครับตีกันไปเลย
อยเบิ่งคลิปแล้วครับเนาะเอาไปตีกันแต่คอมเมนต์มาใต้คลิป
8 ต้องขึ้นก่อนเด้อเพราะว่าปลา
นะครับ
ครับ
มัน
ปลามัน
เป็น
ปลามัน
ก็ไป
ปลาอยู่แล้วจ้าปลามันขึ้นก่อน
ขึ้นเนาะปลามันขึ้นก่อน
ปลามันขึ้นจากหนองมาหนองมันเป็นหนองใหญ่ที่มันเคยอยู่อาศัยมานานแล้วไง
ครับผม
และเดี๋ยวนี้มันก็เลยขึ้นมาดูพวกเราขึ้นมาดูฝน
อืม
มันน่าจะเห็นฝนใหม่อะนะมันก็เลยมา
ครับผม
โอ้มีคนให้อาหารนอนเพียบเลย
ท่านผู้ชม ซึ่งคือฝันดีครับขึ้น
ครับผมก็ไม่รู้ว่าฝันดีหรือเปล่านะอาจจะฝันไม่ดีก็ได้
วันที่ห้า ขึ้นวันที่ห้า
ตะปืดชอบตัวไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ฝันเห็นปลาขึ้นจากหนองแหมากครับผม
แปลว่าอะไรไม่เข้าใจ
มีตัวไหนที่ชอบยัง
ฝันเห็นขึ้นมาจากหนองกุดแห่มาก
ไม่มีอะไรชอบเลยเจ๊ตอนเนี้ยนะ
ไม่มีเลยเหรอ
ท่านเคยคอยกันตีนะครับผมตีมากนะครับผมเป็นตัวนี้ตีให้ท่านผู้ชม
มีแต่ชอบคนสวยแบบน้องนี่แหละ
ที่ท่านตีซับกันหกประตูครับผม
ไม่เอาเขียนตัวใดอีกค่ะ
ถ้าซับหกประตูก็ 818 83 58
8 821
821นะคะ
313 นะครับผม
ค่ะ
อืม
มีทำนองนี้ครับผม
ตีกันเอาเองเถอะเด้อผมไม่รู้เลยแบบเนี้ย
จ้า
จริงๆไม่รู้จริงๆนะเจ๊
มันก็ขึ้นแค่ สองแค่นั้น
อยู่นั่น
จ้ะ
จ้าจ้า
จ้ะ
คิดว่าสิเป็นจังสี่มากกว่า
แล้วเจ๊ทำได้กี่เดือนละ
มันแยกกันเนาะแม่เนาะ
คะ
เจ๊มาทำได้กี่เดือนละ
4 เดือนหรือเปล่า 4-5 เดือน
ตอนนั้นที่มาหาผมนั่นปู่ที่อะไรอยู่นะปู่ กุแห่ปู่อะไรนะ ปู่ชีพระขาวยังอยู่
ปูอะไร ปูชีปะขาวยังอยู่ช่วงนั้น
เจ้ายังอยู่มาเจ้ามานี่ยังอยู่เนาะ
จ้าจ้าอยู่
ตัวเลขเนาะค่ะ
ดูไปมั่วๆไปเลยท่านเพราะว่าเราจะเชื่อมากก็ไม่ได้เพราะเป็นความฝัน
นี่เป็นความฝันของตาปื๊ดเด้อค่ะ
เป็นความฝันของคนพเนจรคนหนึ่งไม่เกี่ยวข้องอะไรดีเท่าไหร่ ถ้าเป็นความฝันของพระนี่น่าจะเฮงมากกว่า
183
นี่เป็นความฝันของคนธรรมดา
นี่แหละ ฝันเฮงแล้วค่ะ 821
ฝันตะปืดก็ฝันแม่นตลอด
นี่คนธรรมดาเด้อ
ตาปื๊ดเพิ่นฝันแม่นอยู่เห็นว่าฝันเห็นตัวใดก็สูตรหนึ่งเพิ่นเขียนให้47บ่
แม่นค่ะ
22เมื่อก่อนเนี่ยโอ้ยฝันเห็นผมวิ่งไปซื้อ22อีกเลย ออก422น่ะออกเป๊ะเลย
นั่น
ฝันเห็นว่าเขาเอามาวางไว้หน้าประตู22 ผมวิ่งไปเลยรถเครื่องไป
ตาปื๊ดก็ฝัน แม่นอย่างนั้นแหละ
ค่ะ
ซื้อ
ก็
งวด
22
ฝันแม่นขนาดนี้แล้ว
นี้ยิ่งจะแม่นเด้อ 821นี่
เห็น22ชัดเจนเลยนะแล้วก็วิ่งไปซื้อ22 ถูก
แอดชอบตัวนี้เด้อไอ821นี่
นะผมก็ชอบเหมือนกัน
ค่ะ ชอบตัวนี้เป็นพิเศษแต่ตาปื๊ดชอบตัวไหนเป็นพิเศษค่ะ
821อะไรก็ชอบเหมือนกัน
821ตะปืดก็ชอบนะคะเนาะ
ผม
ค่ะ
อยากเอาเลขหนึ่งขึ้นหน้ามากกว่าแต่ไม่รู้แล้วแต่ท่านเถอะ
อ๋อ
อ๋อเพราะว่าน้ำหนึ่ง
ผมอยากเอาเลขหนึ่งขึ้นหน้า
เอาก็กลับอยู่ในนี้ในตัว
กลับไปกลับมาเนาะตะปืด
กลับไปกลับมาเอา
ครับ บางคนเขาก็ไปซื้อกลับเอง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วน้องถูกใครเลี้ยงลูกให้มาเนี่ย
ขอบคุณค่ะตาปื๊ดขอบคุณค่ะ
ได้ เจ้าไปเลย
มาส่องจอมปลวกน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง FC ส่องจอมปลวกค่ะ ส่องจอมปลวกอยู่วัดกุดแห่เพิ่นว่าเพิ่นเห็นอยู่นี่57สั่น ส่องไปน้ำกันค่ะว่าพี่น้อง FC เห็นเป็นตัวใด โอ้ยแอดเห็นเป็นหา คือหลายตัวแท้ค่ะพี่น้องหาเลี่ยงกันอยู่สองตัวแล้วก็ไต่ลงมาเป็นสองค่ะ552สาธุ เอาเบิ่งอีกที่หนึ่งค่ะ ซุ่มให้เบิ่งพี่น้องเห็นเป็นตัวใดคะ แอดเป็นเห็น552 5 5สิเลี่ยงกันลงมาแล้วเลขสองอยู่ข้างเลขห้าตัวทั้งล่างเลยค่ะ แล้วก็เบิ่ง จอมปลวกอีก จุดนั่นอีกที่หนึ่งค่ะ นี่เป็นจอมปลวกจอมแรกเลยค่ะ นี่ จอมที่สองค่ะ นี่จอมที่สามค่ะ มีหลายค่ะเอาซองเบิ่งค่ะ ซองเบิ่งบางที่พี่น้อง FC สิตาดีหรือปู่สิไปให้โชคให้ลาภซองเอาเด้อค่ะ เพิ่นว่าวันที่เก้าเพิ่นสิขออยู่จอมนี่ว่าซั่น โดยมากเพิ่นเห็นอยู่ จอมที่หนึ่งเด้อค่ะ52เด่นชัดเลยค่ะแอดเห็น ค่ะกระซองเอาแล้วกันมากกันชอบไป ห้าน้อยก็ได้เด้อค่ะห้าน้อยมือนี้ ค่ะสำหรับคลิปนี้ ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้เด้อค่ะหรือเอาไปเสี่ยงโชคก่อนมือนี้วันที่5 ห้าน้อยเนาะค่ะห้าน้อยเพื่อนบ้านค่ะขอบคุณค่ะ